กราบสวัสดีค่ะทุกท่านมีข่าวดีนำมาแจ้งให้ทราบนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดหนองพุก อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน มีพระธรรมราชานุวัตร ปริญญาธรรมเก้า ด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พลตรีคณิศร อาสมะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ร่วมพิธี ในงานนี้นะคะ บุคคลที่สำคัญอีกท่านหนึ่งที่ได้มาร่วมงาน ก็คือคุณแม่ปราณีอุ่นพรม มารดาของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ ซึ่งแม้พวกเราจะไม่ได้เห็นหน้าท่านเจ้าคุณพระนะคะ ก็ยังได้เห็นหน้าคุณแม่ปราณีนะคะ นั่นเท่ากับว่าแสดงให้เห็นว่าท่านเจ้าคุณพระสินีนาถนั้นสบายดีนะคะ คุณแม่เป็นตัวแทนของท่านเจ้าคุณพระนะคะ และก็ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้ พวกเราคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ก็กราบอนุโมทนาในบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ เห็นหน้าคุณแม่ก็สบายใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ฝากความคิดถึงถึงท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ พวกเรา เอฟ ซี ยังรอคอยและหวังว่าจะได้พบเจ้าคุณพระสินีนาถในเร็ววันนี้ ก็นำข่าวดีๆนัยยะดีๆมาบอกนะคะ เมื่อธรรมะจัดสรรถึงเวลานั้นเราจะได้เจอเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี พระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบค่ะ
กิริยาสุภาพงามสม เริงรื่นรมสุขสมดวงหทัยจอมเจ้าคุณพระศรีนีนาถองค์พิลาสกัลยาณี นอบน้อมคล้อยขับคำวจีใสส่องราศีดังมณีเพลิดพลายท่านทวิน ศีลธรรมปฏิบัติตามคันลองบ่เสื่อมคลายคุณพระธรรมน้อมนำฤทัยจันลงใจทำรงศาสนา งามจิตงามใจ งามวรกายงามกัลยา เอื้อเฟื้อเกื้อกูลคุณคุณาพิพัฒน์วัฒนานิวัฒนธรรม ประเพณีล้วนดีดาลำเชิดชูคู่สยามให้งามตามคันลอง สมปองต้องจิตต้องใจเกียรติระบือทั่วไทยแซ่สองสมัญญา